วันพ่อปีนี้นะครับก็ขอทุกคนนะครับทำดีให้กับพ่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีทั้งพ่อของประเทศและพ่อของเรานะครับรักท่านมากๆนะครับจริงวันพ่อเนี่ยไม่จะรักพ่อแค่วันเดียวรักได้ทุกวันครับพ่อกับแม่นี่เหมือนพระในบ้านอยู่แล้วนะครับทำทุกอย่างให้พ่อแม่มีสุขเราเจริญครับผม
ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
สกู๊ปพิเศษนะครับวันนี้นะครับชวนชิมชวนดื่มชวนเที่ยวกับ อี พี พี นะครับเราตะลุยกันที่ไต้หวันเฮ้ ฝนตกกลัวไหมไม่กลัวเอาร่มมาทำไม เดี๋ยวจะไปดูนี่สิงโตตัวละล้านเหรียญวัดเหวินวู ได้เวลาล่องเรือครับทะเลสาบสุริยันจันทราตามข้าพเจ้ามา ใครมาที่นี่ครับก็จะมาถ่ายรูปกับนี่หินสุริยันจันทรายื้อแย่งยื้อแย่งแย่งกันถ่ายมาก มาไต้หวันนะครับต้องชิมชานมไข่มุกของแท้แล้วนี่ผมให้ใส่ถ้วยของเราด้วย อี พี พี นี่เอาชิมเลยครับพี่
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
โอ้ย หาทั่วบ้านแล้วพี่ตี๋อ้วนพี่ตี๋อ้วนคะ เฮ้ย มันชักจะเกินไปแล้วค่ะคือตอนนี้เนี่ยนะคะกิ่งหาพี่ตี๋อ้วนไม่เจอค่ะแล้วก็เข้าไปข้างในก็รู้สึกว่าทุกห้องเนี่ยนะคะมัน มันทะลุถึงกันหมดเลยค่ะอาจจะอยู่ในห้องนี้เข้าไปดูค่ะ พี่ตี๋อ้วนฮะ เฮ้ย ทำไมมาออกตรงนี้อะ ตายแล้วค่ะ หนูว่าที่นี่มันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะคะมันดูแบบว่าเป็นเขาวงกตหรือเปล่าคะนี่บ้านหรืออะไรคะเอาใหม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เข้าตรงนี้มาออกตรงนี้เดี๋ยวลองตรงนี้อีกที น่าจะอยู่ในนี้ค่ะ พี่ตี๋อ้วนฮะ
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย
ถ้วยมรกตชุดห้าสิบใบพร้อมช้อนส้อมฟรี
พี่ตี๋อ้วนอยู่ไหนไม่รู้อ้าว
อ้าว
พี่ตี๋อ้วน
กิ่ง
หนูหาพี่ตั้งนานอะ
นี่มาได้ไงอ่ะ
มาได้ไงลูกมาตั้งน บ้านตะโกนเรียกก็ไม่เจอ
อ๋อพี่นอนอยู่หลังคา
ไม่ทำอะไรบนหลังคาหนูเปิดประตูนะเข้าประตูนั้นออกประตูนี้เข้าห้องน้ำออกห้องนี้งงไปหมดแล้วเปิดไปก็มีแต่ลานกว้างๆบ้านพี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยดีไซน์ใหม่หรอ
อย่าไปบอกใคร
ทำไมอะ
ที่พี่สร้างเนี่ยเปิดประตูเยอะๆแล้วเปิดไปลานกว้างผมว่าพี่เนี่ย
ทำไมคะ
ไม่มีตังค์สร้าง ว่าแต่ว่ามาอยากกินอะไรเหรอ
วันนี้อยากกินยำผักบุ้งกรอบ
เดี๋ยวจัดให้อย่าไปบอกใครนะว่าบ้านเป็นอย่างนี้ไป
ไม่ออกหรอกมาแล้วหลงเลยเนี่ยงงนึกว่าเขาวงกต
ตายรู้รู้หมดเลยตอนนี้เราก็จะมาทำยำผักบุ้งกรอบให้น้องกิ่งได้ทานกันนะ
โอเค
ก่อนอื่นเราก็ใช้น้ำมันเนี่ยการทอดผักบุ้งก็ใช้เยอะหน่อย
It's been a hard
เสร็จแล้วนี
day's
หน้าตาดีมากๆเอาเลยนะคะ
่ยำผักบุ้งกรอบแนวใหม่อ่ะลองทานดูเลยค่ะ เอาเลย
เย้
It's been a hard
อือหือ
day's night.
กรอบ
I should be sleeping like a log. But when I get home.
อิ่มแล้วเราก็มีนะครับถ้วยมรกตชุดห้าสิบใบแถมช้อนส้อมนะครับฟรีหนึ่งกระเช้ามอบให้เลยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้ไปใช้หนึ่งชุด
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีบัตรรับประทานอาหารที่ภัตตาคารเล่งหงนะครับอาหารจีนไปทานได้สุขุมวิทหกสิบสองพระรามสอง สองพัน บาทตอนนี้มีสองป้ายลองมาวัดดูนะครับป้ายที่หนึ่ง อี พี พี ถ้วยมรกตชุดห้าสิบใบแถมช้อนส้อมครับป้ายที่สองเป็น อี พี พี ถ้วยสายปิ๊ง จี พี พี เอส เลือกดีๆจะได้เครื่องสกัดน้ำผลไม้ออโต้มีระบบแยกกากอัตโนมัติถ้าเลือกพลาดเอาถุงพลาสติกไปใส่ผลไม้แล้วก็แยกกากเอาเอง
หนูเอาเบอร์ หนึ่งค่ะ
อี พี พี จะมอบอะไรเอ่ยปอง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 พึบเครื่องสกัดน้ำผลไม้ออโต้ แต่ถ้าเกิดพลาดเลือกไปหมายเลขสองแล้วก็ได้ถุงพลาสติกแน่ๆนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณน้องกิ่งมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณมากนะคะ
ถุงพลาสติก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันหลังสัญญาว่าจะกั้นห้องให้เรียบร้อย
โอเคเอาให้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะขอบคุณมากเลยโอ้
จ้ะจ้ะอายอาย
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย
เครื่องใช้ไฟฟ้าออโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ
สุขใจอิ่มท้องกับง่วนสุน
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมมูลนิธิที่ช่วยดูแลเด็กอ่อนและเด็กๆในชุมชนแออัดที่บ้านเสือใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่ทางมูลนิธิได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อความช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนเสือใหญ่ประชาอุทิศ เพราะการเริ่มต้นที่ดีของเด็กนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากการให้ความรักความเอาใจใส่ให้ความรู้ความบันเทิงแล้วที่นี่ยังประดิษฐ์สื่อการเรียนการสอนจากวัสดุเหลือใช้ให้กับน้องๆได้เรียนได้เล่นและพัฒนาสมองอีกด้วย นอกจากพัฒนาสมองแล้วทางร่างกายก็ต้องได้รับการพัฒนาไม่แพ้กันง่วนศูนย์จึงขอเสริมสร้างโดยการนำเมนูข้าวไก่ทอดกระเทียมที่ทำง่ายโดยการนำน่องไก่มาหมักกับซอสผงปรุงรสกระเทียมพริกไทยและนำไปทอดให้เหลืองกรอบน่ารับประทานทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆน้องๆจะได้เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงกับมื้ออาหารแสนอร่อยมื้อนี้ครับ นอกจากนี้ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งยังมอบเงินสมทบทุน ห้าพัน บาทและผลิตภัณฑ์รวมจากง่วนสุนไว้ให้กับมูลนิธิอีกด้วยครับ หากคนที่เป็นพ่อแม่และมีความรักความเข้าใจลูกและมีความสุขในการใช้เวลาอยู่กับลูกทุกวันครอบครัวก็จะอบอุ่นขึ้นแค่นี้ก็สามารถช่วยลดปัญหาของสังคมและเด็กในชุมชนได้นะครับ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
วันพ่อปีนี้นะคะ ขอให้คุณพ่อทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจที่แบบว่าแข็งแรงด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณลูกเนี่ยถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้เจอคุณพ่อบ่อยๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดกันเนี่ยก็ให้โอกาสพิเศษโอกาสสำคัญครั้งนี้กลับไปเยี่ยมคุณพ่อบ้างนะคะ สุขสันต์วันพ่อค่ะ